ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เรากำลังจะมาสอนผู้เล่นทุกคนที่เป็นผู้เล่นใหม่ทำธงชาติประเทศไทยและประเทศลาวนะครับ ซึ่งผู้เล่นเก่าก็อาจจะรู้แล้วนะครับ ว่ามันทำกันยังไง แต่ว่าผู้เล่นใหม่ก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ เราก็เลยจะมาทำกัน ทั้งหมดนี่คือผลงานที่ผมทำนะครับนี่เอามาเรียงกันอย่างสวยงามบ้าจะไทย ทุกคนนะครับนี่ อย่างนี้นะครับทุกคนแต่ผม และทุกคนนะครับมาเรามาเริ่มมาทำกันเลย เรามาทำกันเลยครับ แต่แล้วทุกคนต้องเตรียมอุปกรณ์ตามนี้นะครับเห็นไหม เอาของหมดให้อันนี้ไม่ต้องออก อันนี้ไม่ต้องเอาออกก็ได้ ทิ้ง เอ้ามันก็เด้งกลับมาหาตัวเหมือนเดิม ทิ้ง โอเค ต่อไปวิธีการประกอบอย่างแรกเอาประเทศไทยก่อนเลยเนาะเอาธงสีขาวมาแปะ แล้วก็สีแดง มาใส่ แล้วก็เอาธงสีแดงมาใส่แล้วก็จากนั้นคุณก็เรียกอันนี้นะครับแล้วจากนั้นก็เลือกอันนี้ เลือกอันนี้แล้วจากนั้น หรือว่าเลือกอันนี้ก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเลือกไอ้บนต้องทำตรงกันข้ามแล้วที่ผมบอกนะ แต่ว่าเพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่สับสนอ่ะแล้วจากนั้นก็มาชี้ย้อมกันแบบนี้เอา โฆษณาอีกแล้วบัดโถ โถโฆษณาอีกแล้ว ทำไมโฆษณาต้องมาไม่เข้าใจเลย ไม่เข้าใจเลย มาแล้ว อะไรทุกคนต่อไปเราก็จะได้ธงแบบนี้นะครับ เอานี่มาแย้มย้อมแล้วก็เลือกอันที่มันตรงกันข้ามอันนี้ก็คืออันนี้เยี่ยมแล้วก็เอามาใส่ไว้ตรงนี้เอาอันสีแดงออกแล้วใส่สีน้ำเงินจากนั้นก็เลือกอันนี้นะครับเลือกอันที่มันเป็นล็อตเลือกอันที่มันเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมคว่ำตรงกลางก็จะได้มาแล้ว หนึ่ง ต่อไปนะครับ เราก็จะได้มาแล้วครับหนึ่งนะครับ แล้วก็จะได้ประเทศไทยมา2 1ครับ สองเสาเฉยไม่ใช่ไม่มีหนึ่งครับทุกคนหนึ่งนั้นผมแต่งมาให้มันยาวเฉย อะไรทุกคนต่อไปก็จะเป็นประเทศ อะไรนะไม่ใช่ใช่ประเทศลาว อะไรทุกคนแล้วก็จะมาทำประเทศลาวครับอย่างแรกให้ทุกคนเอาอันนี้นะครับธงสีน้ำเงินมาไว้ตรงนี้ เอาแล้วก็เอาสีขาวมาไว้แล้วก็สีขาวมาไว้ หลังจากนั้นก็เลือกอันกลมๆตรงกลางอันข้างๆไออันที่สองแถวหนึ่งครับแล้วก็ เอามา แล้วก็หยิบมาแล้วเราก็จะได้อันนี้แล้วก็จะได้นี่อ่ะ จากนั้นเราก็จะเอามาแล้วก็ทำอันนี้อีกรอบ นี่ได้แล้วง่ายไหม มันง่ายมากๆเลยทุกคนใช่ไหมมันง่ายมากๆเลย ไม่รู้ทำไมมันง่ายขนาดนี้นะไม่เคยเจออะไรง่ายขนาดนี้มาก่อน แต่เขาบอกอะไรไว้คำหนึ่งถ้าว่ามันง่ายมาก ซึ่งก็คือถ้าใครทำเป็นแล้วอาจจะง่ายนะ จะเหลือประเทศอีก